เงินห้าบาท
เหรียญอะไรบ้างลูก
เอา เอานี่ไร
คลิปหนีบมาลูก
กันหนีบ
คลิปหนีบไม่ใช่เอาเก็บเอาเหรียญหยอดลูก เหรียญอะไร เหรียญอะไรครับรู้ไหม เหรียญอะไรเหรียญอะไร เหรียญบาท อืมไม่เงินใครลูกไปหยอดนะเอาเงินใครไปหยอดนะลูก
ไม่ก็มีตัง
แล้วเหรียญใครของใครตังใคร
ตังบนี้
นาริเหรอมาริมาไว้ตอนไหน
ตอนนี้
ตอนนี้ อันนี้ของใครนี่ของใคร เหรียญของใครของพ่อไม่ใช่เหรอ
นี่
ของใคร
นี่ลาย
อันไหนครับลูก
นี่ลาย
ไหนดูสิ อ๋อหมุดอันนี้หมุดเก็บไว้อ่ะเหรียญลูกเอาเหรียญ เหรียญอะไรนี่เหรียญห้า
ก็เหรียญ
อันนี้เหรียญห้าอันนี้เหรียญบาทลูกเนี่ย
ห้า หก
อ่าแล้วไงต่อ
เจ็ด แปด เก้า
อืม
สิบ
อืม ผมมันยุ่งเหรอลูก เท่าไหร่ละ สิบเท่าไหร่ละสิบเท่าไหร่ละ ไม่เห็นนับเลยลุง ใส่หมดเลยเหรอ ใส่หมดเลยเหรอครับ
ยี่
เท่าไหร่ละ
ยี่
เท่าไหร่นะ
ยี่
ยี่สิบแล้วยี่สิบอะไรยี่สิบเอ็ด
ยี่
อะไรอะไร
ยี่ ยี่
อ้าวเดี๋ยวหมดทำไงเหรียญหมดทำไง
ไปขึ้นเด็ก
เดี๋ยวไปไหนลูกเอาไปไหนเหรียญเอาไปไหน
เอา
เอา เอาเหรียญไปไหน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไปไหนลูก โหเหรียญห้าเลยเหรอนะ
ห้า
ไหนเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ten
เทนเลยเหรอโอ้ย
นี่ไร
อันไหนลูก
กบกบ
ไหนดูสิขยะลูกอ๋อกรอบกรอบ
พอกินได้
กินได้แล้วมันตก
วันนี้แม่จะนอนแล้วนะแม่
เอา เหรียญใครของใครของใคร ของใคร
สิบ เจ็ดแล
เห้็นแล้วของใคร
ว วันนี้วันนี้วันนี้ก็ไปซีเว่นเดินไป
ไปเซเว่นเลย
แต่มันต้องมีตังค์
มีตังค์ไปเซเว่นเลย